สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ปกติเนี่ยเวลาดาราเขาจะต้องรีวิวสินค้า สินค้าส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกครีม พวกอะไรที่เกี่ยวกับความสวยความงามใช่ป่ะ แต่จีน่าไม่ใช่ดาราค่ะ จะมารีวิวครีมมันก็คงขายไม่ได้ แต่วันนี้จีน่ามีสิ่งจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังแหละ เราก็ไม่ได้มาขายนะ นี่ค่ะ คือสิ่งที่จีน่าจะมารีวิวให้ฟัง เป็นหนังสือจาก copywriter ชาวญี่ปุ่น เขาชื่อคุณซาสกิ เคอิจิค่ะ คำว่า copywriter คือเขาจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องการใช้คำมากๆ แล้วหนังสือก็ชื่อว่าแค่ใช้คำให้ฉลาดก็เพิ่มโอกาสจากศูนย์เป็นร้อย แล้วพอจีน่าอ่านนะคะ นี่ยังอ่านไม่จบเลยใกล้จบแล้ว แต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยชอบเทคนิคอยู่เทคนิคนึงอะแล้วคิดว่าเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้เวลาจะต้องพูดโน้มน้าวใจคนได้ เทคนิคนั้นก็คือ เขาบอกว่าเวลาจะพูดโน้มน้าวใจใคร ให้ใช้เทคนิคที่พูดในสิ่งที่อีกฝ่ายไม่ชอบค่ะ ยกตัวอย่าง สมมุติเราต้องการจะบอกคนว่าห้ามเดินลัดสนาม ไปติดป้ายไว้ว่าห้ามเดินลัดสนาม มีคนเดินป่ะคะ มั่นใจค่ะว่าต้องมีคนเดินลัดสนามแน่นอน แต่คุณซาสกิเคจิบอกว่าคุณลองนึกดิว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ชอบอะไร แล้วคุณพูดแบบนั้นไปด้วย เขาเปลี่ยนคำพูดเป็น ถ้าคุณเดินลัดสนาม กลิ่นยาฆ่าแมลงจะติดตัวคุณนะคะ ปรากฏว่าพอเขาพูดแบบนี้ค่ะ ไม่มีคนเดินลัดสนามเลย เออ ไอเดียดีจีน่าชอบอ่ะขออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆที่ญี่ปุ่นค่ะ มีคนไปติดป้ายเอาไว้ค่ะ ตามหมู่บ้านว่า ระวังโจรขโมยกางเกงใน เขาติดป้ายไว้ทุกบ้านเลย ปรากฏก็ยังมีคนมาขโมยกางเกงในอยู่ดีค่ะ แต่พอคุณซาสกิเคจิเขาลองเปลี่ยนคำพูดที่ใช้นะคะ เขาติดป้ายไว้ว่าตำรวจจับกุมโจรกางเกงในได้แล้ว ด้วยความร่วมมือจากทุกท่าน ขอบคุณค่ะ ปรากฏว่าไอ้โจรที่ขโมยกางเกงในกลัวค่ะ เพราะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมีคนจับได้แล้ว มีคนจับได้แล้ว ตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านนั้นกางเกงในก็เลยปลอดภัยนะคะ เพื่อนๆลองไปใช้ดูค่ะ เทคนิคเวลาจะโน้มน้าวใจคนให้พูดในสิ่งที่เขาไม่ชอบ เออ ก็จะสามารถแนะนำได้ แล้วก็รีวิวนี้อย่างที่บอกนะคะ จีน่าไม่ใช่ดารา ไม่ได้รีวิวเพื่อที่จะเอาเงิน ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีหนังสือเล่มอื่นที่รู้สึกอ่านแล้วชอบก็แชร์กันมาได้ และถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากติดตามลักษณะหรือเทคนิคในการพรีเซนต์หรือการนำเสนอก็กด subscribe ได้นะคะ เพื่อนๆอาจจะไม่รู้สึกอะไรในการกด subscribe แต่ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้จีน่ากดเถอะนะคะ ตึ๊ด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  บ๊ายบาย